สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับ โอ้โห วันนี้ก็สุดๆเลยนะครับ พี่เล่นมาตอนเย็นนี้มันมากเลยนะครับผมโหมดใหม่นะครับ เหมือนแบบเป็นการแข่งขันเหมือนนักแข่งขันเลยนะครับผม แล้ววันนี้พี่ก็จะพูดถึงการรับทางด้านของสกิน Omen นะครับผม Omen นะครับที่อันติสกิล ultimate คือล็อกแล้วหวดหน้ายับเลยหวดหวดหวดได้โซ่นะครับ ดาบเป็นโซ่นะครับผมโอเคก่อนจะไปแล้วถ้าเกิด พร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับ แต่ก่อนอื่นเข้ามาดูตรงนี้หน่อยนะครับผมดอกไม้เซมบงซากุระนะครับ กดเข้ามาตรงทางด้านของ Beast X R O V นะครับผมแล้วก็กดคนที่ ห้า กิจกรรม ห้าวี ห้า นะครับ ให้กดรับตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อเล่นมูลาดอะไรก็เก็บทางด้านของดอกไม้เซมบงซากุระไว้เพื่อไปเล่นทางด้านของสกิน เบียคุยะนะครับ เป็นทางด้านของมูราดนั่นเองนะครับผม โอเค ก็พูดถึงกิจกรรมนะครับผมก็คือวันนี้คือพี่ลองเล่นแล้วเออมันมันและแจกคูปองด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับ แต่วันนี้ก็แข่งอีกนะครับ วันที่สองก็แข่งอีกนะครับผมก็คือน้องต้องแข่งให้ได้สี่ระดับครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งที่เราไม่รู้พี่จะบอกนะครับ เพราะว่ามีอีโมจิแจกฟรีด้วยนะครับผมเป็นทางด้านของอีโมจิครอนแบบนี้เลยสำหรับคนที่รู้แล้วก็โอเคไป คนไม่รู้ก็เข้ามารับชมได้นะครับผมนี่เลย ประมาณนี้เลยเจ้าอีโมจิครอนนะครับผมเจ้าสิงโตตัวนี้ก็คือครอนในบีชนะครับผมอ่าเป็นวิญญาณเทียมนะครับผมตัวนี้เลยบางคนงงว่ารับตรงไหนครับโอเค พี่จะบอกนะครับผมก็คือสำหรับคนที่รู้แล้วก็โอเคไปนะครับ คนที่ไม่รู้ก็น่าจะบอกเขานิดนึงนะครับ ให้เราเข้าไปที่คลิกซี่นะครับผม อ่าเข้าไปที่คลิกซี่ก่อนเลยนะครับผมคลิกซี่มันต้องห้านะครับผมแล้วก็ดูอ่าวันนี้นะครับเพื่อนเรา login ครบห้าคนหรือเปล่าครับผมอ่าถ้าเพื่อน login ครบห้าคนกดรับตรงรูปสิงโตที่กดรับแล้วเนี่ยเราจะได้ทางด้านของอีโมจิครอนแบบถาวรเลยนะครับผมอ่าก็คือแบบมันน่ารักนะเว้ยก็คือแบบว่าเออมันเป็นอีโมจิที่น่ารักมากก็คือยกนิ้วเป็นรูปสิงโตก็คือ Unlimited Edition ไม่มีขายนะครับถ้าเกิดเราได้กิจกรรมนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับกับอีโมจิครอนนะครับผมซึ่งมันก็กวนและน่ารักด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องทางด้านของ กิจกรรมโหมดใหม่ลับทางด้านของ Omen ฟรีดีกว่านะครับผมโอเคมาเรามาดูกันเลยนะครับผมโอเคนี่เข้าไปตรงนี้นะครับผม <coughs> วันที่หนึ่งได้จบไปแล้วครับวันที่หนึ่งแจกทางด้านของคูปองตั้งสิบห้าล้านนะครับผมก็ถือว่าเยอะเลยนะครับผมอ่าดูดิการแข่งขันครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยไปแล้วครับจบไปแล้วนะครับและวันที่สองก็คือวันนี้นะครับห้าเดือนสองนะครับเอ้ยวันที่สองเดือนห้านะครับพูดผิดพูดถูกขออภัยจริงๆ และพี่ไปเล่นมาพี่แพ้ครับผมเอาจริงๆคือ พี่ก็แบบพี่ก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่คือพี่เล่นกับเพื่อนพี่สองคนเว้ยแล้วคือแบบเอาจริงอ่ะเอาจริงคือพี่อาจจะบัตรอธิบายให้ฟังนะเว้ยว่าการที่เราเล่นแบบนี้คือเราต้องตั้งใจใช่ไหมว่าเราจะเป็นแชมเปี้ยนแล้วก็ runner up แล้วก็อ่าอีก rank สามอ่ะเออ แล้วคนนี้เขาโยนอ่ะ ก็คือมันไม่ได้โยนหรอกก็คือเขาก็น่าจะแพลตินัมเขาก็แบบไม่ค่อยได้เล่นมั้งหรือเขามาเล่นขำๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคือเขาไม่ตามเกมเลยครับผมพี่หัวร้อนมากเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็แค่เกมมันก็คือเราไม่ได้ทางด้านของแชมเปี้ยนก็ไม่เป็นไรมันยังมีอีกตั้งสามรอบเนาะก็ค่อยว่ากันไปนะครับผมก็คือกดเริ่มการแข่งขันเข้าไปนะครับและเราต้องชนะทั้งหมดสี่ครั้งนะครับเราถึงจะได้ทางด้านของ แชมเปี้ยนแล้วก็ รองลงมาก็เป็น runner up แล้วก็นี่ครับ Template แล้วก็ No Word นะครับ ก็คือเป็นสี่ rank นะครับถ้าเกิดเราสูงสุดอ่าถ้าเกิดเราได้นี้ถ้าแพ้ตาแรกเลยเราจะได้ทางด้านของสกิน Omen ชิ้นส่วน Omen นะครับสิบเองนะครับถือว่าน้อยนะครับผมก็ถือว่าน้อยนะอ่าแล้วต่อไป Template นี่ครับก็คืออันที่สองนะครับผมก็เป็นทางด้านของอันที่สองเนี่ยถือว่าได้เยอะนะครับได้ยี่สิบเลยและระดับที่เอ้ยมันพูดถึงสี่ สามนี่อันนี้ที่สามนะครับพูดผิดนะครับผมขออภัยจริงๆอันที่สามนี่ได้ยี่สิบแล้วอันที่สี่ครับ runner up นะครับผมก็คือได้อันทั้งสามสิบเลยและสุดท้ายครับนี่เลยระดับสุดยอดเลยแชมเปี้ยนนะครับผมได้สี่สิบเลยชิ้นส่วนก็คือนำชิ้นส่วนนี้ไปแลกได้เลยนะครับผมไปแลกทางด้านชิ้นส่วนของสกิน Omen นะครับผมก็โอเคเลยนะครับแต่เกิดใครแพ้ตั้งแต่ตาแรกก็เสียใจจริงๆเล่นสี่รอบถึงจะได้สกิน Omen นะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับผมก็เป็นทางด้านของกรอบรูปโปรไฟล์เอ่ยแชทส่วนตัวแล้วก็เวลาเล่นในกลุ่มหรืออะไรอย่างงี้ก็จะขึ้นรูปแชมเปี้ยนขึ้นมาแล้วก็มีอีโมจิแชมเปี้ยนด้วยนะครับโหถือว่ามันมากเลยนะครับผมกิจกรรมนี้สนุกจริงๆครับคือใช้สมองด้วยและคือเราต้องตั้งใจเล่นด้วยไม่ใช่เล่นแบบโยนๆนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับคือหาทีมไปเล่นดีกว่านะครับผมคือสักสามคนหรือสี่คนหรือห้าคนยิ่งดีถ้าไปคนเดียวนี่โหน้องแบบ พี่รับประกันเลยว่าน้องจะเจ็บปวดมากวันนี้พี่ลองเล่นสองคนไว้ชนะตาแรกตาที่สองเจอโยนอ่ะเออแบบเจ็บปวดแล้วทางด้านของสกินที่เราจะได้ก็คือสกินนี้เลยนะครับผม Omen นี่เลยโอ้โห เอ ไอ ซี นะครับผมนี่โคตรเท่เหมือนจะแบบเป็น pirate pirate นิดนึงนะโจรสลัดนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่อันนี้ไม่ใช่นะครับขออภัย อ่านี่นี่เดี๋ยวเลื่อนแป๊บหนึ่งนี่ดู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 ฟุบจิก โอ้โหตาแดงแล้วก็ปาดโหโคตรหลอนบอกเลยโอเคประมาณนี้เลย ก็คือห้ามแพ้นะครับผมก็คือไม่ใช่แพ้แพ้ไม่ได้คือถ้าแพ้แบบตาแรกคือจะแย่นะครับแบบพี่นี่ก็คือแพ้ตาที่สองนะก็เป็นระดับสามนะครับ Template นะครับผมก็คือได้มายี่สิบเลยนะครับผมก็ถือว่าน้อยก็คือถ้าเกิดเราได้ประมาณแชมเปี้ยนนี่ถือว่าดีแล้วได้คูปองตั้งร้อยคูปองนะครับสำหรับวันนี้นะแต่วันอื่นก็ไม่มีคูปองแจกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งนะครับ วันที่สองมีการแข่งขันวันประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็สู้ๆครับจำไว้ครับ ห้ามแพ้ตาแรกจะได้น้อยครับ ตาที่สองก็ได้นะครับ ผมก็คือมันจะไล่สามระดับไปนะครับ คือแพ้ตาแรกเราจะอยู่ที่ Novice นะครับ แล้วก็แพ้ตาที่สองเราจะอยู่ที่ Template นะครับถ้าเกิดแพ้ตาที่สามเราอยู่ที่ Runner Up นะครับถ้าเกิดเราชนะหมดเลยสี่ทีนะครับ <coughs> ไม่ต้องสืบครับ แชมเปี้ยนนะครับผมแล้วก็เราก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับผมเอาไปโชว์ในโหมด ห้า วี ห้า หรือ rank อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะโชว์สลอนอยู่อย่างนั้นนะครับ โคตรเท่เลยอยู่กับเราตลอดไปเลยนะครับผมก็โคตรเท่เลย แต่การแจกคูปองไม่แจกแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับ ที่พี่ทำคลิปช้าเกินไป ก็ตอนนี้ได้อยู่ ยี่สิบ โทเค็นแล้วเหลืออีก สี่สิบ โทเค็นวันนี้ก็น่าจะสู้กันใหม่นะครับ และพี่จะนำทีมไปเล่นนะครับ พี่จะไม่เล่นสองคนคนเดียวแล้วคือมันมีเด็กโยนนะครับ เด็กเกรียนก็เยอะนะครับ ผมก็ระวังนะครับ แย่งกันป่ามั่งอะไรมั่งก็ต้องเข้าใจครับ เกมนี้เป็นเกมสามัคคีนะครับ ก็เจอกันวันที่สองนะครับ เริ่มสองทุ่มนะครับ ก็ฝากก็ด้วยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสกินยมทูตดีกว่านะครับผมสกินยมทูตนี้เลยนะครับผมเป็นทางด้านเรนดิตตัวแทนยมทูตนะครับ อันนี้สนใจน่าสนใจนะครับ เกิดใครพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่หน่อยนะครับ โอเค เราล็อกอินปุ๊บนะครับ เข้ามาเลยนะครับ รับไปทางด้านของเหรียญอัพเปอร์เซ็นต์การทำงานของเงินนะครับผมอ่า แล้วก็รับไปเลยเล่นโหมด ห้า วี ห้า หนึ่งครั้งก็รับไปเลยนะครับ โอเค ต่อไปใช้ความสัมพันธ์กับเพื่อนกดทำภารกิจเลือกดอกไม้หรือเลือกปืนเป็ดก็ได้นะครับ ยิงให้เพื่อนเลยนะครับ ยิงใครก็ได้ยิงเพิ่มไปสักหนึ่งอันนะครับผมก็เก็บไว้ยาวๆอ่า อย่างพี่กดให้เพื่อนไป อ่า มันก็จะเสร็จแล้วกดรับปุ๊บ น้องๆดูเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ข้างล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม โอเค พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บ เรากดอัพพลังต่อสู้เลยแบบยาวๆเลยนะครับผม ตุ้มตุ้มตุ้มไปเลย ตอนนี้พลังต่อสู้พี่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ต้องมีพลังต่อสู้อย่างน้อย สองร้อย อ้าว กดต่อสู้ไปเลยนะครับผม ด่านแรกก็เคลียร์ไป มันจะเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ คือแล้วมันจะเพิ่มพลังต่อสู้เรื่อยๆนะครับ โอเค อ่า ด่านที่สองแล้วนะครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับ ต้องมีพลังต่อสู้ทั้งหมด สามร้อย อ่า ก็มันก็ตีไปเรื่อย ก็คือข้อสำคัญคือที่พี่บอกคือต้องเก็บดอกไม้นะครับผม ดอกเซมบงซากุระกับจงสถิตเหนือฟากฟ้าเหมันเคียวรินมารุนะครับผมก็คือเก็บให้หมดเลยเผื่อมันเป็นทางด้านของสกินให้แลกเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับตรงนี้ก็คือประมาณนี้เลย พลังต่อสู้ สี่ร้อย นะครับโห เราต้องรอตังเราเพิ่มยิ่งเล่นนะครับ ก็คือยิ่งมาเพิ่มสักนิดนึง อาวันต่อวันก็คือกดรับสักหน่อยก็ดีนะครับ เพื่อเพิ่มให้เงินมันทำงานเร็วนะครับ ผมก็ต้องฝากไว้ด้วยกับตรงนี้นะครับผม โอ้โห สนุกมากเลยนะครับผมโหแบบช่วงนี้คือแบบว่าเมื่อเย็นเนี่ยใช้สมองมากเลยเล่นนะครับผมแบบเดอะแบกอะสิบตัวมากังก้าสิบตัวคิดดูดิ คือเป็น mage แต่คือเดินทั้ง map คืออยากชนะแต่ไม่ชนะคือเขาโยนนะเออพยายามหาทีมไปเล่นดีกว่านะครับผมพี่พูดเลยนะครับ วันสองทุ่มอ่าประมาณสองทุ่มวันนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็อัพตัวละครไออัพพลังต่อสู้ขออภัยครับอัพพลังต่อสู้เยอะๆนะครับ เพื่อจะได้ทางด้านของ skin ของเรนดิตนะครับผมก็อัพไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้อยู่ที่การทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพี่ก็รอเวลาเฉยแป๊บเดียวมันก็ได้นะครับ เพราะมันทำงานเรากดไปเราปล่อยเราหลับเราทิ้งไว้ค่อยเข้ามาดูใหม่ก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับ ส่วนคุโรสกิอิจิโกะครับ Virtual Warrior Part นะครับ Version Part อะไรนะ Warrior Part ให้ได้นะครับผมแล้วก็เรียบร้อยเลยง่ายๆนะครับ และ skin ที่เราจะได้ทางด้านของเมื่อกี้ก็คือเป็น skin ของเรนดิตตัวนี้เลยนะครับผมเป็น skin ยมทูตนั่นเองนะครับ
The sorrow never ends.
ผม อ่านี่พี่ก็มี skin นี้นะที่พี่ก็เล่นเรนดิตไม่ค่อยเป็นนะ เออนี่
We are the eternal keepers
นี่ เป็นตัวแทน
of the lunar realm.
ยมทูตเหมือนกันนะครับ ไม่มีเครื่องหมายหน่วยนะครับผมก็โอเคไป ก็ฟรีๆเลย ก็ของ rare นะครับกับ Beast X Free Fire เอ้ย Free Fire บ้าเลยเรา อาร์ โอ วี ครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม